สวัสดีค่ะ ก็มาอยู่กับแอดมินแม่เหมยในช่วงตอนเย็นนะคะ ก็มาแล้วรัฐบาลไทยเม็ดเดียวงวดวันที่ สิบหก เดือน หก ปี สองห้าหกห้า เจ๊ฟองเบียร์ วี ไอ พี แม่น้ำหนึ่งซุปเปอร์ วี ไอ พี ก็เป็นเลขที่หลุดมาจากห้อง วี ไอ พี ทั้งนั้นเลยนะคะท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง เลขเจ๊ฟองเบียร์นะคะทุกคนงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปที่ เก้าหก นะคะ ผลงานเจ๊ก็เริ่มกลับมาแล้วนะคะทุกคนเห็นแล้วก็รีบไปจับจองลอตเตอรี่กันไว้นะคะ คาดว่าน่าจะมาติดๆแน่นอนเลยนะคะ เราก็ไปดูตัวเลขกันก่อนเลย เราก็ไปเริ่มที่ตัวเลขแนวทางกลุ่มซุปเปอร์ วี ไอ พี รายปีแม่น้ำหนึ่งนะคะทุกคนก็ได้ให้มาแล้วนะคะ รัฐบาลไทยแม่น้ำหนึ่ง งวดวันที่ สิบหก ก็ให้วิ่งรูดที่ หก และ สอง ฟันที่ หก ชุดตัวเจาะ สอง ตัวบนล่าง หกหนึ่ง หกเจ็ด สองหนึ่ง เจ็ดสอง เน้นไปที่ หกสอง สามตัวตรงเม็ดเดียว หกสองหนึ่ง อีกครั้งนะคะ หกสองหนึ่ง เห็นแล้วก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่กันไว้นะคะทุกคนแต่อย่างไรก็โปรดเล่นอย่างมีสตินะคะ โปรดมีวิจารณญาณในการเสี่ยงโชคด้วยนะคะ เพราะว่าตัวเลขทุกอาจารย์ทุกสำนักก็มีเข้าและมีหลุด แนวทางต่อไปก็เป็นแนวทางเจ๊ฟองเบียร์ งวดที่ผ่านมาก็เข้าไปที่ เก้าหก นะคะ สำหรับงวดนี้ก็ให้มาแล้วนะคะทุกคน เราก็ไปชมตัวเลขกันเลยค่ะ <laughs>